มีกันแล้วพี่น้องเสื้อของกินในเหี่ยวข้าวแล้วปิงไกเดอปิงไกเดอร์เซ็บเซ็บเกลากเกลาก สาวสาวอะไรนี่ฮะน่า,านรักน่ะครับเสร็ไปดิโภกกนริทานลาวีวคเคพย์สเสน่พี่น้องมาเด้อกินข้าวนมกันพี่น้องเนาะมากินข้าวนมกันเด้อเมื่อกี้เห็นเราบนซุ้มเหือมาเนาะมา嘛กินข้าวกับซุปพักนี่

sụp hạt เราจริงที่อืมหนึ่งกันแล้วพี่น้อง bơm hở xuồng mà phải không bơm xuồng mà không có không, không cắn 慢点，慢点。<laughs> 嗯。 อืมอืมสุดภาพไปเนาะ ซื้อมากิน้นะแซ่บ có mấy hmm cái nó sẽ subscribe hmm, 嗯。Mm. แซมเหมือนกันพี่น้องืม สิ <US> ่ง Hör mal da. 了。 คลิปนี้มอนี่ขอจบไว้ๆำนีนะพี่น้องเด้อขอบใจหลายเด้อพอจะเข้ามาแล้วพอทานกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิทานเรา BKP ชแนลดีเด้อเนาะขอบใจหลายเพี่น้องบ๊ายบาย